สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแอดคิงทุกท่านแบ่งปันมา เป็นข้อมูลรูปแบบนี้ เป็นข้อมูลเลขประมูลทุกท่าน อาจารย์ให้เลข 3 มาตัวเดียว ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของข้อมูลบอกมาบนล่าง จะออกตัวเดียวกัน คุณผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ใบนี้หามาฝากคุณผู้ชมเนาะ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดฟ้าดาริน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปนะครับ สูตรของอาจารย์ไม่มี 9 กับ 0 3 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/12 2566 สูตรเด่นบนของอาจารย์ได้ 903 903 มาลุ้นกันครับ แนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม ข้อมูลแนวทางของแอดฟ้าดาริน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นอรสนเลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์เวียงพิง สูตรของอาจารย์ได้ 1023 1023 งวดนี้อาจารย์แบ่งปันมานะครับ ผมก็แบ่งปันต่อ คุณผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเอา วันที่อยู่ด้านล่าง งวดที่ผ่านมาไม่เจอนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดกัปตัน สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 5 ตัว ได้ 05789 05789 1 ธันวาคม 66 ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักร้อย เลขเด่น 5 ตัวสูตรนี้ของแอดหนุ่มนาหว้า งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้ จะเห็นว่าแนวทางหลักร้อยของอาจารย์นั้นมีเลข 9 อยู่ งวดใหม่ได้ 79014 79014 ส่วนสูตรที่ผมลงให้นั้น ก็คือสูตรนี้ทุกท่านหลักร้อยเลขเด่น 4 ตัว ลงให้มาแล้ว 2 งวด งวดที่ผ่านมามีเลข 9 นะครับหวยออก 990 งวดก่อนหน้านั้นเลข 9 ก็เข้า งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่าน งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อาจารย์บอกว่าต่อเลขเด่นหลักร้อยของอาจารย์ได้ 4589 ทุกท่าน 4589 ตามนี้ครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา หลักร้อยแอดหนุ่มนาหว้า มาต่อกันที่แนวทาง 10 บนสัญจร แนวทางของอาจารย์คูเมือง สูตร 10 บนของอาจารย์ได้ 3 4 5 6 7 8 นะครับ 3 4 5 6 7 8 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์วันชัย เป็นข้อมูล 10 หน่วยทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น 4 ตัว มี 6 5 1 4 6 5 1 4 ต่อมาก็เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่น 3 ตัวของแอด KHAN งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี 9 กับ 0 สถิติไล่เรียงดูได้ทุกท่าน 7 งวดหลังสุดหลุดไป 2 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา 10 หน่วยบนของอาจารย์ได้ 890 890 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนคู่คี่ แนวทางของแปะประมาณนี้ สูตรของอาจารย์ได้เลขคี่นะครับ ก็จะมี 3579 ทุกท่าน 3579 ตรงนี้งวดนี้ 2 ตัวบนมีติดคี่ อาจารย์ว่าแบบนั้นเนาะ แนวทางของแปะประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนบน V3 เลขเด่น 3 ตัวของแอดอรัตคนราศีเมษงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเลข 9 9 เข้า 2 ตำแหน่งนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบงวดใหม่ได้มาแล้วนะครับ ก็คือใบฝั่งทางขวา รูปภาพของอาจารย์คล้ายกันนะครับ ดูแล้วคงจะเป็นสูตรเดียวกันทุกท่านคุณผู้ชมแคปหน้าจอไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสูตรเด่นบนงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 359 ทุกท่าน 359 จัดวางตำแหน่งกันดูนะครับ ตัวไหนจะมาวิน มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบน V2 เลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์ให้มาจริงทุกท่านงวดก่อน แต่ว่าผมลงให้ไม่ทันนะครับ ได้มาอยู่เนาะ แนวทางของอาจารย์มีเลข 9 นะครับ 9 เข้าตำแหน่งหลัก 10 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรสนบน V2 ของอาจารย์ได้ตัวเดิม ก็คือเลข 8 กับเลข 9 นะครับ เลข 8 กับเลข 9 อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ ไปเก็งกันดูครับ ใบนี้สนบน V2 เลขเด่น 2 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนบน V7 หรือว่ามาครบ 2 ตัวบนไหม งวดที่ผ่านมาลงให้อยู่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มาครบ 2 ตัวบน สูตรของอาจารย์มี 0 กับ 9 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ 1 4 5 6 7 8 9 1 4 5 6 7 8 9 ชอบก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 2 ตัวบน V8 นะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว ใบนี้อาจารย์มีแนวทางมาให้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ด้านล่างตรงนี้อาจารย์บอกว่าเน้นไปที่ 5995 บุญนำพาวาสนานำส่ง ต่อมาก็เด่น 2 ตัวบน V16 นะครับ เลขชุด 2 ตัวก็ตามนั้นทุกท่าน อีกหนึ่งข้อมูลของแอดคนราศีเมษ ใบนี้เป็นข้อมูล 3 ตัวบนนะครับ เด่น 3 ตัวบน V15 แนวทางที่อาจารย์ให้มาโดยรวมก็ประมาณ 15 ชุด แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาครับเด่นแต้ม 2 ตัวบนของอาจารย์ ก็จะได้แต้ม 0 2 4 5 6 8 9 ทุกท่าน ใครชอบแต้มลงให้ด้วยกันเลยนะครับ แต้ม 2 ตัวบนของอาจารย์ได้ 0 2 4 5 6 8 9 ต่อมาก็เด่น 10 ล่าง V3 เลขเด่น 3 ตัว ของอาจารย์ได้ 4 8 9 ทุกท่าน 4 8 9 เด่น 10 ล่าง V3 ใบนี้เด่นสนล่าง V2 เลขเด่น 2 ตัว สูตรของอาจารย์ได้ 1 กับ 8 ทุกท่าน 1 กับ 8 ไปเก็งกันดูนะครับ ถัดมาก็เด่นล่าง V8 ทุกท่าน เด่นล่าง V8 ของแอดคนราศีเมษอีกหนึ่งข้อมูลเนาะ ใบนี้เด่นล่าง V16 นะครับ เด่นล่าง V16 ต่อมาทุกท่านใบนี้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลของแอดสตางค์นะครับ อาจารย์มีเลขเด่นมาให้ 2 ตัวทุกท่านงวดก่อน วางไว้ที่ตำแหน่งหลัก 10 กับหลักหน่วย สูตรของอาจารย์ได้ 3 กับ 4 4 มานะครับ ลงไปล่าง ผมลงให้มาแล้ว 2 งวดก็เข้านะครับ ไล่เรียงดูได้ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/12 2566 อาจารย์ให้เลขเด่นมาตัวเดียวก็คือเลข 5 ไปเก็งไปลุ้นกันดู 5 จะมาไหม มาแล้วจะอยู่บนหรือว่าจะลงไปล่างทุกท่าน แนวทางของแอดสตางค์ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเจ้าสัวของแอดพลอย สูตรของอาจารย์ได้ 4 5 3 4 5 3 งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ รูปแบบนี้จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 4 มาต่อกันที่แนวทางล่างเลขเด่น 2 ตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลข 4 ทุกท่าน 4 ก็เข้านะครับหวยออก 14 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรล่างของอาจารย์ได้ 9 กับ 0 9 กับ 0 ไปต่อครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดยายแมลงป่อง งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาอยู่ในส่วนตรงนี้ อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้ด้วยนะครับ ตามที่เห็นเลย งวดใหม่อยู่ล็อกนี้เลยทุกท่านอยู่ล็อกนี้ เลขในตารางฝั่งทางซ้ายของอาจารย์ได้ 02 กับ 19 อีกฝั่งหนึ่งได้ 57 กับ 64 นะครับ 1 ธันวาคม 66 แคปหน้าจอเอาทุกท่าน จับเข้าคู่มัดรวมดึงชุดเด่นกันดู ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ